นาโน่บอกหนูขอมาซุ่มนุ่มน้ำได้บอเขาประชุมอีหยังกันนาโน่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
มาจ้ามาจ้ามาต่อกัน มาต่อกันนะคะ เอ้ยปีปีเฮ้านี่ เออ คุณ โอ้ เฮ้ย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  เบรกหยุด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 
เอ้ยมวนห่าวจะได้บ่นี่
หาวละบันนี้ได้เขามู
ว่าสิงโตเหรอ
<laughs>
ตกใจเจ้าดิ โอ้ยปิดเครื่องเสียงเนี่ยปิดเครื่องเสียงเนี่ย มาตั้งสิงโตมาหา
คุณยายบัวลอยนะคะแล้วก็เจ๊รถถังนะคะ เจ๊ถังของเรานะคะ เฮ้ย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 พ่อใหญ่แสนเจ้าจะฟ้าปิดลูกเจ้าฮอนนี่ปุ่นเจ้าเห็นบ่ปุ่นปุ่นปุ่นชุดเจ้าหลุดแล้วเร็วๆ <laughs> อุ้ยพี่พี่นาโน น้องนาโนมาจังไดนี่ได้ยินเสียงดนตรีติ ได้ยินเสียงดนตรีมาตามเสียงดนตรีโอ้ เอาละบัดนี่บ่ให้พ่อเปลี่ยนถอดชุดละบัดนี้ อ่ะดึงดีๆดึงดีๆเออ นาโนมาเขาคือสิมวนแท้ว่าสั่นเขาคืออยู่หลายแท้ นาโนบอกหนูขอมาซุ่มนุ่มน้ำได้บอเขาประชุมอีหยังกันนาโนมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณ คู่แฝดอุ้มนะคะคู่แฝดอุ้มบุญ โอ้ มืดบ่พระอูด บ่แม่มันคำมันมืดละตีเจ้าได้ยังกินข้าวมื้อแลง หลับไปยางอ้อมพ่ออูดอยู่บัดนี้เอา
มาเด้อมากินเลยนะครับพี่
โอ้ อืม อืม
กินเลยก่อนกินของหวานจะบอกกันแท้
พุ่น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  หอมไปตัวเลยบัดนี้ นั้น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  คุณยายนะคะได้มาเจอเด็กๆนะคะโอ้อยู่กับเด็กหน่อยเสยเนาะคุณยายแม่คุณยายบัวลอยนะ เออ เออวันนี้มีแต่สาวๆเนาะลื่นตัวละสาวใหญ่สาวหน่อยเพิ่นมาน้ำกันอาดลาด อุ้มปล่อยแล้วเด้อนั่น พ่อใหญ่เต็มอุ้มปล่อยแล้ว เก็บออกเนี่ย ลูกสาวโตสิ เก็บให้เด้ ปุ่นเบิ่งถั่ว ว่าแต่น้องยับใหญ่ไปทางใดก็สิเลื่อนน้ำหนองเนาะเอ้ยเนาะ สาวกระโปรงเหียนฮอนจนว่าเตเฮ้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  สาวกระโปรงเหียนฮอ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 นลาฮอนลาฮอนถอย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 เฮ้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  เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด วันนี้สนุกสนานใหญ่เลยนะคะสาวปีของเรานะคะ ได้เจอกับเอ่อ พี่ๆแม่ๆนะคะและก็น้องๆนะคะ จากไม่ไม่ไม่เคยเดินด้วยกันนะคะไม่เคยเจอกันสักทีนะคะกับคุณยายบัวลอยนะคะ วันนี้วันแรกนะคะครั้งแรกนะคะที่เราเดินมาเจอกันนะคะกับคุณยายบัวลอยแล้วก็ เจ๊ถังของเรานะคะมา มา ด้วยกันนะคะมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะเจสซี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณสาวเจสซี่บำรุงงามๆกำลังเกี่ยวรถค่ะ
เอ้ยบริการน้ำดีขนาดเลย
ได้ได้
บ่ปอนเรื่องเดียวค่ะ ยังมือขึ้น
งะ ไปไปไปงานบุญบ้านเฮาบ่นี่ไปยาวนะห้านบ่นี่
ไปไหน
เฮ้
เอ้าบุญอันกฐินบ้านเฮาแล้วเนาะ
ไป
บ่น่ะ
เออ
ไปชุดนี้ล่ะเด้อ
เขาติจำได้บ่เนาะบ่นี้เข้าบ้านนี่เนาะ
น้องอุ้มบุญทำไมถอดชุดเร็วจัง ไฟเหลืองไฟเหลืองน้องอุ้มบุญเป็นไฟสีเหลืองนะครับ
<laughs> พุ่นพุ่นไปหาเจถังแล้วไปสัมผัสเขาแล้วพุ่น เฮ้ยปีปีนี้มักหมูมักเพื่อนแห้งนะคะ เขาได้เบิดค่ะบ่ว่ารุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะคะ หนูไปได้หมดค่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเขาเศร้าฮอนแล้วลูกหลา
เพลงก็จบแล้วยังฮอนข้าง
เออ อารมณ์ค้างบ่
โอ้ยที่ยังแง่มาแง่ยังงั้น
เออเนาะ อย่าไปจูบเพิ่น
โอ้ย ตายกินน้ำมาเว้ยเว้ยเว้ยโอ้ยเอามา
โอ้ย พี่เอ้ย
เฮ้ยไปเว้ยเว้ยเว้ย
มาเอาน้ำพ่อพี่มาเอาน้ำพ่อพี่ลูก
ไปเว้ยเว้ยมากินน้ำแล้วก่อนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีบอกกลิ่นนี้หนูยังไม่คุ้นเคยค่ะกลิ่นนี้หนูยังไม่คุ้นเคย <laughs> หนูขอดมดูหน่อยนะ นี่ ได้ยินเขาห้องกับห้องนี่เขา
ยินเสียงกระห้อง
<laughs> อุ้มเอ้ยอุ้ม <laughs> เออ หนุกหนานหนุกหนานค่ะวันนี้หนุกหนานมากเลย นั่น <laughs>
ไปกินแล้วคนนี้กินเนาะ แม่ปีใหม่ของผมกับเขาตัวใดเนี่ยติดต้นไว้
นั่นนั่นนั่นจอบร้อยจอบร้อยจอบร้อยพ่อใหญ่เต็ม ไปหาแม่ฟ้าใสอีกแล้ว
ไปหาปลาใสบุแล้ว
พุ่นไปหาแม่ฟ้าใสแล้วพุ่น
ไปไหนครับ พูดล่ะครับไปหา แม่ฟ้าใส วันนี้ไปหาพุทธเดียวเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วลูกพอแล้วไม่ต้องเอามาดอก พอแล้วพอแล้วพอแล้วเบิ่นสิไปเอาเสบียงออกมาให้อันเจทังกับ แม่บัวลอยติ โอ้ยไปปุ่นปันบ้านเจ้าของอโลดเนาะมาแต่แม่ลูกมามามา
เดี๋ยวไปสำรวจบ้านเขาเดี๋ยวไปหาจอบเลย
<laughs> จับจึงจับจึงจับจึงจับจับจึงจับ นางงามเออส่งเข้าประกวด ด้วยพระราหูพะนะ สิไปใส่สิไปใส่ ถอยถอยถอย เด้อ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 เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดถอยถอยหญ้าเพิ่นถอย ถอยถอยถอย
มามามาเข้าไปยังไง
กอไผ่พุ่นเหลียวพุ่นกอไผ่แหงตะหน่อย
มาพี่พี่
<laughs>
เอา
บ่ได้แล้วพ่อต้อง ขึ้นนั่งไว้แล้วย่างดูโพด
รู้สึกว่าจะเป็นสายตรวจแล้ว
เออเป็นสายตรวจแล้ว อือ <laughs> ดึงกระโปรงดีๆแน่กระโปรงไหม นี่ เออละเอาละเอาเอาเอาเจเจถังเอาเอา เสาเคลื่อนที่เอาโอ้ยืนอยู่ดีเทว่าอุ้มแม่บ่ยอมยับเลย
เออ
เออยืนให้ถูอย่างดีเลยอุ้มบอกถูเลยจ้าถูเลยจ้า เสานี้เสากระปุกลุกนะคะ เสากลมนะคะเสาต้นนี้ โอ้สุดแดงคือกันเลย เจถังกับสาวปี
ขวดน้ำไปนะ สนามมันยังเอาไปพออุด ไป
นี่บ่หูอยู่หลายสำรวจดีหลาย เป็นไดบัดนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่ออูดเด้อสำหรับอ้อยหวานๆนะคะ ให้กับสาวปีเจ๊ถังและก็ แม่บัวลอยนะคะ คุณยายบัวลอยของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็แม่สมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่จ้าพี่ปีจ้าก่อนเร็ว ปี
ไปไปไปจ่ายกันเลยจ่ายกันเลย
ใจสวยใจสวย
โอ้สูใจสวย
ใจสวยก่อน
บน
ใจสวย
ใจสวยลูกใจสวยเสียงเลยหวานหวาน
เสียง นี่ซ้ำนั่นนะ
ยัง
พุ่นเสียงอุ่มเอิ่นไว้
ยังหวาน
อุ่มล่อไว้บ่ให้อัน